กิจกรรมรับน้องปีหนึ่ง เป็นกิจกรรมที่อยู่คู่มหาวิทยาลัยมาอย่างช้านาน เพราะไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหนๆ ก็จะต้องจัดกิจกรรมรับน้องใหม่ขึ้น โดยการจัดงานจะมีรุ่นพี่ร่วมด้วยช่วยกันจัดกิจกรรม Freshie Day Freshie Night ขึ้นมา เพื่อต้อนรับน้องเฟรชชี่ปีหนึ่ง และจัดขึ้นเพื่อให้น้องได้ทำความรู้จักกับสถานศึกษา อีกทั้งยังเป็นการสังสรรค์ที่จะทำให้น้องเฟรชชี่สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของงาน Freshie Day Freshie Night นั่นก็คือ เป็นการต้อนรับน้องปีหนึ่งเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ และในปีนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะมนุษยศาสตร์ ก็ยังคงจัดกิจกรรม Freshie Day Freshie Night ภายใต้ชื่อ HM Freshmen College สองพันยี่สิบสี่ บรรยากาศภายในงาน Freshie Day ช่วงเช้า จะเป็นพิธีเปิดงานโดยคณบดีมนุษยศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กิตติศักดิ์ เกิดอรุณสุขศรี และหลังจากนั้นจะเป็นการแสดงโชว์ในคอนเซปต์ทวีป ที่ถูกแสดงโดยรุ่นพี่รวมไปถึงเฟรชชี่บางส่วนที่ร่วมแสดงในแต่ละโชว์อีกด้วย หลังจากจบการแสดงที่สนุกสนานเรียกรอยยิ้มของทุกคนแล้ว ก็ยังมีกีฬาฮาเฮที่รวมนักศึกษาของแต่ละสาขา และคณาจารย์ในคณะเข้าด้วยกัน ในส่วนของ Freshie Night ช่วงบ่าย เปิดความสนุกสนานด้วยโชว์จากวง Amazing ซึ่งสามารถเรียกรอยยิ้มและความสนุกสนานของทุกคนได้อย่างล้นหลาม แต่ทางคณะมนุษยศาสตร์ก็ไม่ได้มีเพียงการสร้างเสียงหัวเราะแต่เพียงเท่านั้น เพราะภายในงาน Freshie Day Freshie Night ก็ได้มีการยกย่องแสดงความยินดีกับนักศึกษาที่เรียนดีของแต่ละสาขา โดยมีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาที่เรียนดี และการมอบทุนในครั้งนี้ ก็ได้มีนักศึกษาจากสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารถึง สาม คน ที่ได้ร่วมรับทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาเรียนดีภายในครั้งนี้อีกด้วย และหลังจากจบกิจกรรมการมอบทุนแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงพิธีการบายศรีสู่ขวัญให้กับน้องเฟรชชี่ปีหนึ่ง โดยมีพี่ๆร่วมจัดขบวนบายศรีแห่มาที่เวที พร้อมกับมีศิลปินสมหญิงศรีประจัน และรองศาสตราจารย์บัวผันสุพรรณยศ ขับร้องเพลงในพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับน้องเฟรชชี่ และตัวแทนผูกข้อไม้ข้อมือให้กับน้องเฟรชชี่ และกิจกรรมก็เข้าสู่ช่วงการประกวด HM Ambassador สองพันยี่สิบสี่ จากน้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งที่พกความมั่นใจและความสดใสกันมาอย่างเต็มเปี่ยม แต่ภายในงาน Freshie Day Freshie Night ของคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะทางคณะได้เชิญศิลปินอย่างเก่งทัชยะปทุมวัน มาร่วมจัดแสดงคอนเสิร์ตภายในงาน ซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยม และปิดจบไปด้วยวง White Truffle และงาน Freshie Day Freshie Night ในครั้งนี้ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีเป็นอย่างมาก เพราะทุกๆคนต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่ามีแต่ความสนุกสนาน จะเห็นได้ว่ากิจกรรมรับน้องของคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนั้น เต็มไปด้วยความสนุกสนานและรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะ รวมไปถึงทำให้น้องเฟรชชี่ได้ทำความรู้จักกับสถานศึกษา รุ่นพี่ เพื่อนๆ และคณะอาจารย์ เพราะในแต่ละกิจกรรมจะเป็นกิจกรรมที่รวมทุกคนเข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อให้น้องเฟรชชี่ได้รับการต้อนรับที่สนุกสนานและอบอุ่น เพราะกิจกรรม Freshie Day และ Freshie Night ครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อต้องการต้อนรับน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย อย่างเป็นทางการ